สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาไปดูเป็ด callduck กันนะครับสำหรับคอกนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีไข่อยู่กี่ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของเล้าของเขานะครับ เป็ด callduck เนี่ยเขาชอบไข่แบบตามในโพรงนะครับ นี่ของเราก็จะทำเป็นแบบนี้ไว้ให้เขานะครับเป็นรูๆ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าฟักหรือยัง อันนี้หนึ่งแม่นะครับ อันนี้เป็นสีขาวล้วนหนึ่งตัว นี่นะครับคอกนี้ก็ยังไม่ฟักนะครับ อยู่ติดๆกันเลย นี่ก็เป็นขาวล้วนเหมือนกันนะครับ โอ้เกรด A ปากสั้นมากๆเลยสำหรับตัวเมียนะครับ ตัวที่สองนะครับ และนี่คือตัวที่สามนี่โอ้โห อันนี้เป็นสีพาสเทลนะครับทุกคน สีพาสเทลโอ้โห สวยมากๆเลยครับนี่ เป็ด callduck นะครับ จะไข่ประมาณ 8-12 ฟองเขาฟักเองเลยนะครับตัวนี้ยังไง ตัวนี้น่าจะยังไม่ไข่แต่ว่า เข้ามาหารังไว้นะครับ เราค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะครับ พอดียังไม่ได้เก็บเลยนะครับ อันนี้เป็นสีดำนะครับโอ้โห ตัวนี้ปากสั้นมากๆเลยนะครับ เป็นตัวเล็กนะครับ ประมาณนกพิราบเองครับทุกคน นี่ก็เป็น callduck นะครับ เป็นคอกเพาะพันธุ์ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัวที่ฟักออกมาแล้วนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 10 ตัว นี่นะครับน้องๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ น้องๆครับ callduck ครับ น่ารักมากๆเลย มีหลายสีเลยนะครับ มีสีพาสเทล สีขาวล้วน แล้วก็มีสี mallard ด้วยนะครับ ไซส์นี้กำลังน่ารักเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าของแล้วเป็นบางตัวสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงสายพันธุ์นี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อของเขานะครับ โอเค คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ